ตื่นเต้นไหมนะแบตเตอรี่เต็มไหมตอนนี้นะครับ <laughs> นะครับโอเคนะครับก็เดือดนะครับเดือดมากนะครับก็พิมพ์เป้าหมายของเราในปีบัญชีหน้ามาหน่อยได้ไหมอยากเป็นอะไรกันอยากรู้อยากรู้นะพิมพ์มาหน่อย จบสิงหาปีหน้าอยากจะเป็นอะไรอ่ะพิมพ์มาเลยครับใครพิมพ์ก็ขอขอให้ได้เป็น นะครับอ่า โอเคนะครับ Diamond Emerald Founder Platinum นะครับอ่าไป Gold Coast นะครับโอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับเป็น Diamond ไป Trout Lake นะครับ สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเนาะเราต้องเก็บความตื่นเต้นนี้ไว้นะครับ ให้ได้นานๆนะครับเก็บความรู้สึกนี้ไว้เนี่ยให้ให้ได้นานๆเนาะแล้วก็เอ่อแล้วก็มาเจอกันอีกทีที่บัตรบิยอนหน้า นะครับโอเคไหม อย่างเงี้ยจนสำเร็จนะครับก็อยากจะฝากนะครับเอ่อสิ่งที่เราต้องทำเนาะ หลังจากที่เราออกจากงาน Buzz Beyond นะครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ที่ไป Buzz Beyond มาเนี่ยผมเชื่อว่าคุณคุณอยากสำเร็จแล้วล่ะ โอเคไหม หรือไง <laughs> ยังงงอยู่ไหมไม่งงแล้วมั้งนะครับ น่าจะเคลียร์ว่าเจอพี่เสน่ห์เข้าไปนี่เป็นไงนะครับ เคลียร์แล้วไหมทำได้ไหมคิดว่าตัวเองทำได้ไหม เห็นพี่เสน่ห์แล้วคิดว่าเป็นไงครับโอ้โหพี่เขาทำได้เราต้องทำได้ปะ ถูกไหมนะครับเจอพี่อ้วนเข้าไปเงี้ยโอ้ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะฟังพี่อ้วนไปเป็นไงครับอือหือชีวิตนี้ไม่ต้องมีข้อแม้แล้ว ถูกไหมนะครับชีวิตนี้ต้อง ต้องเป็นลูกแบบนี้ปะ ถูกไหมเกิดมาทั้งทีถูกไหมเออนะครับจริงๆความสำเร็จมันก็เป็นหน้าที่แหละนะครับเพราะว่าการที่เราจะเป็น อย่างพี่อ้วนเนาะหลายคนได้ได้ฟังก็ก็ประทับใจถูกไหมนะครับ คือคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามเนี่ย การดูแลบุพการีให้ได้แบบเนี้ย คือความสำเร็จในชีวิตอะอ่ะเราว่าจริงปะ เออเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นเต้นนะครับเดือดนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับวันนี้เนี่ยโอเคแล้วเราต้องทำอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เข้ามาแล้วทุกคนอย่าลืมเปิดกล้องพิมพ์ชื่อด้วยนะครับ จะได้เห็นหน้ากันนะครับ เรื่องแรกเลยเนาะก็คือก่อนที่จะเข้าเรื่องเรื่องแรกจริงๆอยากจะบอกก่อน <laughs> นะครับว่าเราต้องคิดให้จบนะครับ คนคิดไม่จบเนี่ยคิดกลับไปกลับมาเนี่ยเหนื่อยตลอดชีวิตจริงๆถ้าคุณคิดจบคุณจะเหนื่อยแค่ช่วงเดียวของชีวิตและหลังจากนั้นคุณจะมีชีวิตที่โคตรดี โอเคไหมเพราะเนี่ยถ้าอยากประสบความสำเร็จนะคิดให้จบ วันนี้เราทำธุรกิจแอมเวย์เนี่ยมันมันได้หมดแหละเหมือนที่พี่แจ็คบอกเลยนะครับได้ตั้งแต่แบบใช้สินค้าที่ส่วนลด <laughs> นะครับก็ก็โอเคก็ดีนะครับ ได้อะไรได้เสริมนิดนิดหน่อยหน่อย ขำๆเดือนละสองพันห้าพันบ้างบางเดือนหมื่นนึงแล้วบางเดือนสองพัน <laughs> นี่เขาเรียกว่าอะไรได้เสริมขำๆโอเคปะ กับแบบที่สามคือเปลี่ยนแปลงชีวิตโอเคไหมครับ เปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยนะครับอ่ะคุณทำแบบไหนอยู่คุณตั้งใจจะทำแบบไหนนะครับแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองแบบที่สาม นะครับ ไหนๆทำทั้งทีเนาะนะครับ ผมว่าทำแบบที่สามไปเลยทำให้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทำ Amway ให้มันเลี้ยงดูพ่อแม่ได้จริงๆอ่ะทำ Amway ให้มันแบบมีอนาคตให้ดีที่ดีให้ลูกได้จริงๆ ไม่ว่าครอบครัวคุณจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ย แต่ตั้งตั้งแต่คุณเป็นต้นไปเนี่ย ชีวิตดีมากๆแน่นอน ไม่มีทางกลับไปจนเลย เอาแบบนั้นอ่ะ เปลี่ยนชีวิตอ่ะ โอเคไหมเพราะเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะทำแบบที่สามนะ ซึ่งผมการันตีเลยนะ บอกพวกเราเลยว่า พวกเราทำได้แน่นอน จริงๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนนะ ในห้องนี้นะ คุณจะเป็นนักศึกษาเนาะ คุณจะจบชั้นไหนก็ตามนะ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นเอาไม่ใช่ตลกละนะครับแอบยังยังไม่จบจากบัสบัสทอล์ก <laughs> อย่าลืมกลับไปดมลิงก์ด้วยนะ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ คือคุณเป็นใครก็ตามคุณก็สำเร็จได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดให้จบเนาะ คือถ้าวันนี้ครอบครัวเรามีความพร้อมนะ ผมอยากจะบอกพวกเราเลยว่า ถ้าเราไม่เต็มที่กับชีวิตอะ สมมติครอบครัวครอบครัวเรามีความพร้อมเนี่ย คุณอาจจะแบบโชคดีที่มีพ่อแม่ที่ฐานะการเงินค่อนข้างโอเคนะครับ หรือคุณอาจจะโชคดีที่แบบคุณอาจจะได้คู่ครองที่ฐานะโอเคนะครับ ฐานะดีนะครับ ผมอยากจะบอกคุณคำหนึ่งเลยคือ ชีวิตที่ต้องพึ่งพิงคนอื่นเรื่องเงินตลอดเนี่ย คือชีวิตที่เลือกอะไรแทบได้เลยนะ นี่คือสิ่งที่ต้องแลกนะ ไม่มีอะไรฟรีบนโลก เราว่าจริงไหม เราโชคดีที่เกิดมาพร้อมความสบาย คุณไม่ได้ได้มามาฟรีๆ คุณต้องแลกอะไรบางอย่างออกไป โอเคป่ะ เช่นคำว่าเลือกไม่ได้หมายความว่าไง Big Winning Ticket เนี่ย คุณจะซื้อมันไม่ได้ เช่น ยกตัวอย่าง ซื้อบ้านด้วยตัวเองเนี่ย คุณต้องขออนุญาต คุณต้องขอความเห็น คุณต้องขอตลอดเวลา ซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ย บางทียังต้องขอเลย ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มีครอบครัวที่มีความพร้อมเนี่ย คุณต้องเอามาเป็นแต้มต่อครับ ไม่ใช่เอามาเป็นกำแพง แล้วคุณต้องคิดให้ใหญ่ คิดให้ใหญ่หมายความว่าไง เราต้องตั้งเป้าอ่ะทำธุรกิจให้มันใหญ่กว่าที่บ้านไปเลยอ่ะ นี่คือ นี่คือความหมายของการคิดใหญ่ โอเคไหม ไม่ใช่พ่อแม่ได้พัก แต่ลูกต้องมาเฝ้าแทน พ่อแม่ถึงได้พัก ธุรกิจแบบนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือไม่เหมาะกับเราอ่ะพูดตามตรงเลย คุณต้องฝันใหญ่กว่านี้ แม่ไม่ทำแม่เลยให้เรามาเฝ้าแทน แล้วไงอ่ะ คุณก็ไม่ คุณก็ต้องเฝ้าไงนึกออกปะทำไมมันไม่เป็นแบบ เออ พ่อแม่ก็มีอิสระ มีชีวิตที่ดี แล้วลูกก็มีชีวิตที่ดีไปด้วยกันได้ ทำไมมันไม่เป็นแบบนี้ถูกไหมทำไมเราต้องเฝ้าแทนพ่อแม่ถึงจะมีชีวิต เราพ่อแม่ถึงจะมีชีวิตที่ดี ให้เรามีชีวิตที่ดีไปด้วยไม่ได้หรอ ให้เราไม่ต้องเฝ้าไปด้วย แล้วพ่อแม่ก็สบายด้วยไม่ได้ครับ เพราะเนี่ยอย่าฝันเล็ก ให้มองไปเลยว่าธุรกิจที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะครับ มันโตกว่าที่บ้านได้อะเออต้องคิดแบบเนี้ย โอเคไหมให้รายได้จากธุรกิจที่บ้านเป็นแค่แบบหนึ่งในสิบอ่ะเออต้องคิดแบบเนี้ย แล้วคุณจะแบบโอ้โหทะลุกรอบ โอเคไหมนะครับ แล้วถ้า ถ้าครอบครัวเราไม่มีความพร้อมนะครับ คุณก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว <laughs> แล้วถ้าครอบครัวเราไม่มีความพร้อมล่ะนะครับ ต้องคิดอะไรไหม ก็ไม่ต้องคิด ถูกไหมนะครับแต่แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเคนะครับวุ่นวายวุ่นวายนะ <laughs> เนี่ยแหละนะครับเอาลูกมาเที่ยวนะตอนนี้อยู่พัทยานะครับผม ก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับหนุกหนานหน่อยนะครับอ่ะต่อต่อตอนนี้ได้ยินเสียงไหม เสียงชัดเจนนะชัดเจนนะ แล้วถ้าครอบครัวไม่พร้อมเหรอพี่ คุณไม่ต้องคิดอะไรเลย คุณลุยอย่างเดียว ถ้าวันนี้แค่เราป่วยนิดเดียวอ่ะหรือคนในครอบครัวป่วยนิดเดียวเนี่ยเหมือน เคสของมาม่าพี่อ้วนเนี่ยนะครับต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วมีค่าใช้จ่ายขนาดนี้แค่เพียงนิดเดียวอ่ะแล้วมันกระทบคุณทันทีเนี่ยคุณไม่ต้องคิดอะไรเลยคุณต้องลุยต้องเดินหน้าข้ามมันเท่านั้น โอเคไหม ถูกปะต้องไม่ดราม่าต้องไม่แบบใดๆทั้งสิ้นคุณต้องเดินหน้าข้ามมันคุณต้องสำเร็จ เท่านั้นเลยโอเคไหมนะครับยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยนะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะคิดให้จบก่อนนะครับทีนี้อ่ะแล้วสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรนะครับหนึ่งก็คือ เราต้องซื้อบัตร Early Bird ให้ได้ คือต้องซื้อบัตร Early Bird ถ้าคุณจะสำเร็จนะถ้าคุณเลือกข้อสามนะ คุณไม่ได้ทำ Amway เพราะแค่อยากได้รายได้เสริมแบบ มาเป็นพักๆบางเดือนพันหนึ่งบางเดือนหมื่นหนึ่งนะคุณต้องการจะชีวิตยกระดับครอบครัวให้ดีไปเลยเนี่ย หนึ่งคือคุณต้องซื้อบัตร Early Bird โอเคไหมครับภายในวันนี้เที่ยงคืนนะ <laughs> โอเคไหมคิดให้จบครับ อย่าแบบ กลับไปกลับมาตลอดเวลาเสียเวลาจริงๆถูกปะ นะครับเชื่อผมนะถ้าคุณจะสำเร็จนะคุณต้องเป็นผู้นำที่ชัดเจนนะ โอเคไหมนะครับถามว่าทำไมเราถึงต้องซื้อบัตร Early Bird คุณท่องไว้เลยสิบ Beyond มาเรื่อยๆสิบ Beyond เดี๋ยวสำเร็จโอเคปะ เราไม่ได้มาเพราะว่าเราไม่ได้มาบัตร Beyond เพราะว่า downline เรามานะ เรามาเพราะเราต้องการความตื่นเต้นอ่ะเราว่าจริงไม่จริง คนที่ได้มากที่สุดคือตัวเรานะไม่ใช่ downline เรานะเรานี่แหละสำคัญสุดในองค์กร เราอย่าไปคาดหวังว่าเอ้ยเดี๋ยวรอรอดูที่คนนั้นอ่ะบางคนคิดงี้ไงเดี๋ยวรอดูที่คนนั้นซื้อบัตรไหมถ้าซื้อเดี๋ยวเรามาด้วยผมบอกเลย คุณจะไม่มีทางได้ผู้นำที่โคตรจะเป็นผู้นำในองค์กรเลยถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณจะได้ แต่เกรดที่เลเวลรองลงมาเสมอ นึกออกปะเพราะ downline คุณเขาก็จะคิดเหมือนคุณเขาก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวรอมีคนมาด้วยแล้วเขาจะมาสุดท้ายไม่มีใครมา <laughs> นึกออกปะแต่ถ้าคุณเป็นโคตรผู้นำเฮ้ยใครไม่มาเรามาใครไม่ทำเราทำมาคนเดียวก็มาไม่สนใจมาเอาบรรยากาศมาเอาความตื่นเต้นอินง่ายๆนะพอคุณเป็นแบบนี้ปุ๊บนะเดี๋ยวคุณจะเจอคนแบบคุณนะ แล้วธุรกิจคุณนะโอ้โหจะแบบโตแบบ มหาศาลเลย โอเคไหมเพราะเนี่ยซื้อบัตร Early Bird โอเคไหมครับเอาตัวเองมาอยู่บรรยากาศตัวคุณเองเนี่ยสำคัญที่สุดคุณนี่แหละที่ต้องตื่นเต้นที่สุดไม่ใช่ downline คุณเพราะถ้าคุณตื่นเต้นนะ กี่ frontline ก็หาได้ถ้าคุณตื่นเต้นนะกี่สายก็มี ถ้าคุณตื่นเต้นนะปีหน้าอาจจะเป็นอาจจะเป็นเพชรยังได้เลยยังทันเลย ถูกป่ะถ้าคุณตื่นเต้นอ่ะแต่ถ้าคุณไม่ตื่นเต้นนะต่อให้คุณมี downline มานะคุณไม่ตื่นเต้นนะ คุณก็มีแค่สายเดียว <laughs> downline อาจจะเป็นเพชรนะแต่คุณเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะคุณคุณจะเป็นคุณต้องตื่นเต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเพราะเราต้องการความตื่นเต้นครับ ความตื่นเต้นนี่แหละที่ทำให้เราออกไปทำความตื่นเต้นนี่แหละที่เราทำให้เราเอาชนะความกลัวได้ ถูกป่ะ มีใครบ้างไม่กลัว กลัวทุกคนนะครับ เป็นไงมีใครชอบความปฏิเสธไหม มันก็มันก็ไม่มีใครชอบป่ะถูกไหมนะครับ แต่คนที่ตื่นเต้นเท่านั้นนะครับที่จะเอาชนะเรื่องพวกนี้ได้จนสำเร็จจนได้ชีวิตที่ดีเนาะเพราะเนี่ย เรื่องแรกนะซื้อบัตร Early Bird นะครับเรื่องที่สองนะครับลงงานล่วงหน้า ตั้งเข้าตั้งเป้าเข้าบัสพายให้ได้อ่ะจดไว้นะข้อที่สองนะ ลงงานล่วงหน้าเพื่อตั้งเป้าหมายเข้าบัสพายให้ได้ อย่างตอนนี้คนที่เข้างาน Beyond โดยเฉพาะคนที่เข้าครั้งแรกเนี่ยโฟกัสไปที่บัสพายนะครับ ทำเคสเปลี่ยนความตื่นเต้นจากงานเนี่ยมาเป็นงานพื้นฐานมาเป็นเนื้องาน โอเคไหมส่วนคนที่เข้าบัสพายได้ตลอดแล้วนะ ตั้งเป้ามี downline เข้าอย่างน้อยอ่ะห้าคนโอเคไหม วงเล็บนะวงเล็บนะ อย่าเป็นเปอร์เซ็นต์เดียวกับ downline นะ <laughs> ไม่ใช่แบบเออเข้าห้าคนแล้วแบบ เก้าเปอร์เซ็นต์ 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 มันต้อง เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบแปด โอเคป่ะ เพราะการไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เดียวกับ downline เป็นตัววัดว่าเราทำงาน ถูกไหม โอเคไหมน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งเป้านะมีคนเข้างานบัสพายให้ได้อ่ะ ห้าคน นะครับเอาชนะความกลัวให้ได้ คือหลายๆคนเนี่ยติดเรื่องความกลัวผมพูดอย่างนี้นะครับ ผมก็นั่งคิดนะแล้วแล้วตอนผมทำผมจะเอาชนะความกลัวยังไง ผมทำมันทั้งๆที่กลัว ถามว่าผมกลัวไหมผมก็กลัว ทำทั้งที่กลัวครับมันต้องทำอ่ะมันไม่ทำมันก็ไม่หายกลัวหรอกถูกปะ ไม่ทำก็เหมือนเดิมอ่ะไม่ทำก็ชีวิตก็เหมือนเดิมอ่ะถูกไหมมันก็ต้องทำอ่ะครับแล้วพอทำไปเรื่อยๆผมก็ค้นพบว่าแม่งไม่มีใครคิดอะไรเลย <laughs> กลัวอยู่ต้องนานไม่รู้กลัวอะไร คนอื่นเขาสนใจแต่เรื่องตัวเองเขาไม่สนใจเราหรอกถูกปะ เออไม่มีใครคิดอะไรกับเราหรอกเพราะแค่เขาคิดเรื่องงานเขาเขาก็เครียดแล้วครับเพราะเขาคิดแค่แบบทำไงให้ใช้จ่ายพอกับรายใช้รายได้ที่ได้ให้มันพอรายจ่ายเนี่ยเขาก็เครียดแล้ว ไม่มีใครเขาเอาเวลามานั่งคิดเรื่องเราหรอกครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลย ทำไปเลย แล้วผมจะแล้วจะบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวใครแอนตี้เลยนะครับเราทำในสิ่งที่โคตรดี ธุรกิจเราเนี่ย สีขาว นึกออกปะ ไม่ได้เทาเทาไม่ใช่ดำ นี่คือธุรกิจสีขาวทำแล้วได้บุญ ไม่มีสินค้าที่เป็นอบายมุขแม้แต่ชิ้นเดียว จริงไม่จริง ถูกไหมคนบางคนร่ำรวยนะ รวยโคตรๆระดับโลกเลยเนาะรวยระดับประเทศนะแต่ขายสินค้าที่เป็นอบายอบายมุข อ่ะจริงปะขายเหล้าขายเบียร์ อ่าพูดไปเลยนะขายเหล้าขายเบียร์ ขายยาเสพติด เปิดบ่อน ถูกไหมเปิดเว็บการพนัน ถูกไหมครับคนพวกนี้คือคนรวยมากมายที่ทำบาปอ่ะ แต่เราทำธุรกิจแอมเวย์นะ เราทำบุญอ่ะ สินค้าที่เราแนะนำ คนใช้สุขภาพดี ธุรกิจที่เราแนะนำถ้าเขาทำแล้วเขาสำเร็จชีวิตเขาดีอ่ะเราก็จริงไม่จริง ไม่ต้องกลัวใครแอนตี้ถูกไหมครับ บ๊ะจ่างใส่สารกันบูดโอ้โหบ๊ะจ่างคุณตีผมบอกเลยนะวันก่อนเนี่ยนะครับ ในเมื่อคุณตีชงมาแบบนี้นะครับคุณคุณชอบใช่ไหม วันก่อนนะยายแถวบ้านนะ เอ่อ เวลาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องมีคนพยุงไปนะครับคือแบบเข้าห้องน้ำเองไม่ได้นะครับเอาบ๊ะจ่างคุณตีไปกินแค่ก้อนเดียวนะครับ ไม่ต้องพยุงเลยนะครับ ขี้แตกคาที่นอน <laughs> โอ้หยอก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 รักรักบ๊ะจ่างตีอร่อยมากบอกบอกอร่อยที่สุดในโชคชัยสี่อร่อยมากจริงๆอร่อยมาก นะครับผม โอเคลุกไปบ้วนทิ้งเองได้เลยนะครับสุดยอดเลยนะครับคุณตีมาเล่นเองด้วยนะ โอเคนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยต้องมานั่งตบมุกพวกคุณเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาชนะความกลัวให้ได้โดยการทำครับ ไม่ทำชีวิตก็เหมือนเดิม กลัวอะไรทำไปเลยกลัวโพสต์แล้วคนอื่นจะคิดไงคุณลองดูนะต้องโรคจิตหน่อยๆโพสต์แม่งเลย <laughs> มันมันไม่มีวิธีการแก้ให้หายเว้ยจริงทำไงให้เราไม่กลัวการโพสต์ไม่มีครับโพสต์ไปจนหายกลัวครับ ทำไงให้เราไม่แบบไม่กลัวการชวนคนไม่มีครับ ชวนจนหายกลัวเดี๋ยวคุณจะชินไปเอง คุณคุณก็จะรู้สึกว่าเออไม่ไม่เห็นมีอะไรเลยว่ะก็ชวนก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเขาไม่เอาก็ไม่ตายนี่หว่า <laughs> ไม่มีมันไม่มีใครมาด่าคุณแบบโอ้โหเสียเสียหายหายหรอก ถูกปะ ถ้าคุณทำถูกวิธีนะ คุณไม่ไปฟอร์สเขาคุณไม่ได้ไป บังคับเขาคุณทำแบบที่ระบบบัสลูดสอนนะถ้าคุณตั้งใจเรียนและคุณทำเหมือนกันนะ ไม่มีใครมาว่าคุณหรอกครับจริงเขาไม่ทำก็ก็ไม่ทำครับก็เป็นเพื่อนกันครับ ถูกไหม เผลอๆไม่ทำตอนนี้อีกหกเดือนอาจจะมาขอเข้าคอร์สก็ได้เพราะเขารู้ว่าคุณทำ ถูกไหมนะนี่คือเรื่องที่สองเนาะตั้งทำงานพื้นฐานนะ ลงงานพื้นฐานนะครับเข้าบัสพรายให้ได้แล้วก็ คนที่เข้าได้แล้วเนี่ยตั้งเป้ามีคนเข้าห้าคนให้ได้ โอเคไหมครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับใช้สินค้าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ คุณต้องอินสินค้า ถึงเวลาที่คุณต้อง transform นะ เมื่อกี้ฟังห้อง สามหมื่น พี วี เป็นไงบ้างสุดยอดไหม คือคุณคุณอยู่ในธุรกิจที่แบบ โคตรดีเลยอะ โอเคไหมครับคืออยู่ในธุรกิจที่แบบโอ้โหเขาคิดมาให้ขนาดนี้แล้วอ่ะคุณแค่กินมันอ่ะง่ายกว่าไปนั่งผลิตเอง ถูกป่ะ จูจูบีไนท์เห็ดหลินจือเนี่ยให้คุณไปนั่งแบบหา วัตถุดิบจากเทือกเขาที่แบบไม่มีมลภาวะโอ้โห เขาทำให้สุดยอดแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ตามนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็ ข้อที่ อ่ะถ้าผมฝากนิดนึงแล้วกันเรื่องของการใช้สินค้าเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่อินสินค้านะเรื่องแรกนะอย่างน้อยที่สุดแต่ถ้าถ้าเราอยากสำเร็จนะแต่คุณยังไม่อินสินค้านะแต่ถ้าคุณแต่คุณรู้สึกว่า แอมเวย์ ดีอ่ะและสำเร็จแล้วคุณได้ชีวิตที่คุณต้องการนะ สิ่งที่ผมจะแนะนำคือหนึ่ง คุณลองตั้งใจเรียนข้อมูลสินค้าจริงๆจังๆก่อนไหม ลองตั้งใจเรียนแบบสุดๆแบบนั่งจดนั่งแบบหืม ลองฟังลิงก์เรื่องสินค้าลองมาเข้าอย่างวันจันทร์เนี้ยคุณลองตั้งใจสุดๆก่อนไหม สองสมมติไม่มีทุนเนี่ยนะครับ คุณลองกินโปรตีนทุกวันให้ได้วันละสองช้อนก่อนไหมกินให้ได้สักเดือนสองเดือนแบบทุกวันไม่ขาดเลยวันละสองช้อนโปรตีนอย่างเดียวนี่แหละ แต่ถ้ามีทุนขึ้นมาก็โปรตีนบอดี้คี มีทุนขึ้นมาโปรตีนบอดี้คี Double X โอเคไหมลองดู เริ่มง่ายๆผมก็ทำแบบนี้แหละ อินแน่นอนจริงแล้วพอคุณอินสินค้าเดี๋ยวทุกอย่างจะไปได้นะคุณจะกล้าทำทุกเรื่องนะครับข้อที่สี่นะครับ พยายามทำกิจกรรมที่เราได้เจอกันนะครับ อ่ะวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนี้นะครับ สองทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยเรามี กิจกรรมเนาะสนุกสนุกชวนเพื่อนๆมาเล่นเกมนะครับมียิงปืนเลเซอร์เลเซอร์อะไรนะครับก็ที่เกมสมิธนะครับเกมสมิธพาเพื่อนพาลูกมาได้นะครับ <laughs> สนุกสนุกโอเคไหมโอเคไหมนะครับอันนี้ก็ optional นะแล้วแต่พวกเรานะอยากมาสนุกกันก็ได้นะครับที่กรุงเทพนะ ส่วน ที่ต่างจังหวัดเนี่ยเราสามารถจัดกิจกรรมเช่นทำสปาเชิงรุกไหมจัด cash flow ไหมอะไรเงี้ยก็ได้นะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาสอนเรื่องการทำสปานะครับโอเคไหมอันนี้ตั้งไว้ก่อนนะ ทำกิจกรรมที่ทำให้เราได้เจอกันอ่ะอย่างตอนนี้หลายๆจังหวัดก็เริ่มทำแล้วเนาะ อ่าตามนี้นะครับข้อที่ห้า อย่ารอ downline โอเคไหมครับ อย่ารอ upline อย่ารอแฟนอย่ารอใครทั้งสิ้น เพราะมันคือชีวิตเรา upline ผมอะเลิกไปตั้งแต่สี่เดือนแรกที่ผมทำธุรกิจอะ ถ้าผมมานั่งนอยอะ upline อะว่าเฮ้ยทำไมมึงชวนกูแล้วมึงทิ้งกูวะ ผมคงไม่มีวันเนี้ย แต่ทุกวันนี้นะผมขอบคุณเขามากๆเลยขอบคุณตลอดชีวิตเลยโมเนี่ย นะครับ ที่สปอนเซอร์ผมเข้ามาแล้วก็ เอาแพรมาให้ลอยเล่นอีกอันหนึ่ง <laughs> นะครับตอนแรกเราก็มา center ด้วยกันนะครับ สักพัก ผมก็มาคนเดียว แต่ขอบคุณเขาทั้งชีวิตไม่เคยว่าเขาเลยนะ เป็นเพื่อนรักทุกวันนี้เป็น downline แล้วเรียบร้อย <laughs> ใช้สินค้า นะครับเป็น downline ผมนะครับเป็น downline ผมนะครับรีไซเคิลครับก็ใช้สินค้านะครับชอบสินค้ามาก เป็นผู้มีพระคุณน่ะของชีวิตเลย upline เพราะไม่มีเขาไม่มีเราเลย คุณสนใจตั้งแต่คุณลงไป upline มีหน้าที่เปิดโอกาส และรอยืนรอเราที่พรมแดงเท่านั้นไม่ได้มีหน้าที่อื่น โอเคปะ แค่เขาเปิดโอกาสให้เราแค่เขาทำให้เรารู้จักธุรกิจ แอมเวย์ แค่เขาทำให้เราเข้าใจชีวิต แค่เขาทำให้เรา รู้ว่าเราทำได้เนี่ยแค่นี้ก็โชคดีมหาศาลแล้ว ที่เหลือหน้าที่เราถูกปะ โฟกัสตั้งแต่เราลงไป นะครับไม่ต้องรอใครทำไปเลย ให้ upline ไปยืนรอพรมแดงพอ upline เป็นตำแหน่งอะไรไม่รู้ เราเป็น diamond และสูงขึ้นไปโอเคไหมครับเนาะแล้วก็นี่คือข้อที่ ห้านะครับ ไม่ต้องรอแฟนด้วยนะ โอเคไหมเวลาคุณทำคู่เนี่ยนะครับคุณต้อง ต่างคนต่างทำอ่ะ อย่าไปรอว่าคนนั้นทำคนนี้ทำเสียเวลาเอาจริง บางทีคนที่เข้าใจธุรกิจคือบางครั้งไม่ได้เห็นธุรกิจพร้อมกัน อ่ะอย่างผมกับพาเงี้ยโอเคเราเห็นธุรกิจทั้งคู่อันเนี้ยแต่แต่สำหรับบางท่านเนี่ยเพิ่งเข้ามาใน Amway ใช่ไหมบางคนก็เห็นก่อนอีกคนก็ยังไม่ได้เข้าใจธุรกิจไม่เป็นไรคนที่เห็นก่อนคุณต้องนำไปก่อนเพราะนี่คือครอบครัวคุณเพราะนี่ก็คือลูกของคุณเช่นกัน คุณไม่ต้องรอใครเพราะนี่คือพ่อแม่คุณ คุณต้องเลี้ยง โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณทำไปก่อนแล้วพอคุณทำมากพอเนี่ย นะครับคุณตั้งใจมากพอนะเดี๋ยวแฟนคุณก็เห็นด้วย ส่วนใหญ่เวลาแฟนไม่ค่อยเห็นด้วยเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเราอ่ะยังไม่เอาจริง เขาเลยไม่เห็นผลไง ถูกไหมบางทีแฟนไม่เห็นด้วยเนี่ยคุณยังไม่ทำสิบห้าพันเนี่ยคุณยังไม่เกิดรายได้ถูกปะ เขาพอเขาไม่เห็นผลเขาก็ เขาก็ไม่เห็นอ่ะถึงคุณทำสิบห้าพันทุกเดือนจนคุณเบรกเนี่ยแค่คุณเบรกนะ คุณมีโบนัสเข้ามาสักแปดเก้าหมื่นนะผมเชื่อว่าแฟนคุณเห็นด้วยอ่ะ แล้วไม่ใช่แปดเก้าหมื่นเดือนเดียวนะคุณเบรกต่อเนื่องนะแปดเก้าหมื่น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 แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนสองแสนสอง สุดท้ายแฟนคุณเห็นเห็นด้วยไหม ถ้าแฟนไม่เห็นด้วยอีกนะ แนะนำให้แนะนำไงดีวะ เอ่อก็ไม่เป็นไรนะก็ก็ให้เป็นสองแสนนะครับอ่านะครับ เห็นไหมเรารักผู้คน แนะนำให้สองแสนนะครับเดี๋ยวเซ็นเห็นด้วยนะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็ข้อถัดมาเนาะ ข้อที่ห้านะครับแล้วข้อที่หกนะครับเป็น elite ทุกเดือนครับ เป็น elite ทุกเดือนทำงานพื้นฐานทุกวันนะครับ พาคนเข้างานซีวีแค่ได้ทุกสัปดาห์ นะครับโฟกัสเรื่องนี้ ตั้งแต่วันนี้เดือนนี้ไปจนถึงสิงหาคมปีหน้านะครับปีบัญชีหน้าเนี่ยนะครับ เป็น elite ให้ได้ทุกเดือน เราหาหกสายให้ให้เข้ามาตอนนี้ นะครับทำไมห้าปีเขาถึงจะเป็นเพชรไม่ได้ ทำกับคนที่ง่ายครับคนง่ายง่ายตลอดคนยากยากตลอดหาคนง่ายๆมาทำเอาง่ายทุกขั้นตอน อยากสำเร็จง่ายๆเอาแบบง่ายๆผมไม่ชอบทำยากผมชอบง่ายๆยากๆเราไม่เก่งเราให้คนอื่นทำเราทำง่ายๆโอเคไหมนะครับเนาะทำ frontline ไม่ว่าคุณจะทำคุณจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ย บางครั้งเนี่ย ที่คุณตึงอยู่ตอนนี้เพราะคุณ front น้อยหรือเปล่า ที่คุณไม่ move หรือไม่รีหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่เบรกเนี่ยเพราะ frontline น้อยแค่นั้นเองไม่มีเหตุผลอื่นคุณไม่ได้เป็น elite ถ้าคุณเป็น elite ทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอน คนที่ตัน frontline เนี่ยไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เรายัง อาจจะยังไม่เข้าใจว่า Amway มันคือภารกิจของชีวิตอะนึกออกปะวันนี้อาจจะพูดผู้นำนิดนึงนะครับเพราะมันเพิ่งออกจาก Beyond มันมันเดือด <laughs> มันฮอต โอเคไหมนะครับ มันคือภารกิจของชีวิตอะมันต้องสำเร็จเท่านั้น คือเราตัน front เพราะเราไม่เอาไม่เอาเป็นเอาตายคุณเข้าใจคำว่าเอาเป็นเอาตายไหม ไม่ถึงไม่ได้อะ โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แบบเออรอเขาทักมาแล้วนะมันต้องแบบเอาเป็นเอาตายอ่ะมันต้องแก้ให้ได้เพราะนี่คือภารกิจชีวิตนะ โอเคนะครับก็ใกล้จบแล้วนะครับก็เดี๋ยวมี Diamond Club ด้วยเนาะก็ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหกข้อนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน week หน้านะครับส่วนเพื่อนๆที่เข้า Diamond Club ไปเจอกันห้อง Diamond Club นะครับสวัสดีครับ